สวัสดีค่ะ กัลยาณมิตรทุกท่าน Pupe Signature นะคะ คลิปนี้ปูเป้จะนำเสนอเคล็ดลับสำคัญนะคะ ที่จะช่วยให้การทำงานสำเร็จ และได้ผลดีไม่ติดขัด เจ้านายรักใคร่นะคะ มาดูกันว่าจะทำบุญด้วยอะไรนั้น มาฟังเลยค่ะ สำหรับใครที่อยากทำงานแล้วแบบราบรื่นนะ บุญกุศลที่ได้จากการทำบุญในสิ่งต่างๆ อะไรนั้นน่ะ จะส่งผลในการทำงานให้สำเร็จ มีอะไรบ้างนั้นนะ มาฟังกันค่ะ ทำบุญด้วยน้ำสะอาด หมั่นทำบุญด้วยน้ำสะอาด ถวายแก่เนื้อนาบุญที่สูงหรือพระสงฆ์บ่อยๆ แต่ทำน้อยๆ ครั้งละไม่กี่บาท แต่พอทำก็ให้ทำสม่ำเสมอ และถ้าจะให้ดียิ่งขึ้น ควรร่วมทำบุญถวายเครื่องกรองน้ำ หรือโรงงานน้ำดื่มสำหรับพระสงฆ์ เพื่อเป็นประโยชน์ส่วนรวม 2 ถวายปัจจัยชำระหนี้สงฆ์ ถวายเป็นค่าน้ำค่าไฟ ค่าเดินทางไปปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์ ในกรรมเก่าบางกรรมที่ส่งผลให้กับชีวิตและการทำงานของเรานั้น มาจากการเหนี่ยวรั้งของกรรมไม่ดี มาปิดทางไม่ให้กรรมดีส่งผล เจ้ากรรมนายเวรเขาจะบังคับหรือชักนำให้เราหลงทางที่จะพบความเจริญ มีความคิดที่ผิดที่ไม่ชอบไม่ควร เกิดทิฐิ นึกว่าสิ่งที่ทำหรืออาชีพที่ทำนั้นดีอยู่แล้ว แต่ทว่าไม่มีทางสำเร็จลงได้ ดังนั้นให้หมั่นถวายเงินหรือปัจจัยนี้เมื่อมีโอกาส และการชำระหนี้สงฆ์นั้นควรทำ เพราะเชื่อว่าที่ผ่านมาหลายร้อยชาติที่เกิดมา ต้องมีพลั้งพลาดในการติดหนี้สงฆ์แน่นอน แค่ไปวัดมีเศษดินเศษไม้ติดรองเท้ามาก็ถือว่าเป็นหนี้แล้ว ไม่รวมถึงการไปรับปากว่าจะทำอะไร หรือตั้งใจจะทำอะไรให้พระพุทธศาสนา แล้วไม่ได้ทำด้วย ไม่ว่าจะเหตุอันใดก็ตาม อย่าไปคิดถึงเงินที่เราหยอดผ่านตู้ที่เราหยอดไปแล้ว ว่าเขาจะเอาไปทำอะไร แต่ถ้าเรามัวแต่เสียดายสงสัยบุญนั้นก็จะส่งผลไม่เต็มที่ เพราะมีอุปสรรคกรรมขวางทางอยู่ ก่อนหยอดก็อธิษฐานเสียก่อนให้เรียบร้อย สำหรับเรื่องการถวายปัจจัยเป็นค่าเดินทางปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์นั้น เป็นอีกช่องทางการทำบุญที่ดีมากๆ เพราะช่วยส่งเสริมในการเผยแพร่พระพุทธศาสนาโดยตรง เพื่อให้พระสงฆ์ท่านสะดวกในการโปรดสัตว์ หรือสร้างบารมี เราก็มีส่วนในบุญนั้นอย่างเต็มที่ ยิ่งท่านปฏิบัติเกิดผลมากขึ้นเท่าไหร่ บุญเราก็จะมากตามไปด้วย ข้อ 3 ร่วมสร้างบุญใหญ่ที่มีกำลังพอ หมั่นร่วมเป็นเจ้าภาพในการสร้างวัตถุถาวรทางพระพุทธศาสนา เช่น พระพุทธรูปขนาดใหญ่ พระมหาเจดีย์ โบสถ์ วิหาร กฐิน หรือผ้าป่าสามัคคี ศาสนสถานเหล่านี้เป็นวัตถุถาวรที่คงทนต่อกาลเวลา อยู่ได้เป็นร้อยๆ ปี ในแต่ละวันจะมีคนมากมายมากราบไหว้สักการะบูชา เอาบุญมาเติมให้ผู้ร่วมสร้างอยู่เสมอ ผู้ร่วมสร้างจะมีบุญมากขึ้นอีกทาง จำนวนเงินในการร่วมสร้างไม่ใช่ประเด็นว่าจะได้บุญมากหรือได้บุญน้อย แต่อยู่ที่เงินนั้นบริสุทธิ์มากน้อยแค่ไหน และเรามีจิตศรัทธาที่มั่นคงมากเท่าใด บางครั้งเงินแค่บาทเดียวมีอานิสงส์มากกว่าเงิน 100 ล้านบาทที่โกงเข้ามาด้วยซ้ำ เดี๋ยวนี้การทำบุญทางอินเทอร์เน็ตมีมากมาย ที่ใช้การโอนเข้าบัญชีมากองบุญไปเลย แต่ต้องตรวจสอบดูให้ดี เพราะเดี๋ยวนี้มีพวกนรกส่งมาเกิดทั้งหลาย ก็เข้ามาหากินด้วยเหมือนกัน 4. หมั่นสวดมนต์เจริญภาวนาเป็นประจำ การสวดมนต์ให้มีพลานุภาพ และให้ได้ผลนั้นควรทำสมาธิให้นิ่ง รวมจิตให้มั่นคงก่อนที่จะสวดมนต์ และควรเริ่มจากบทอัญเชิญเทวดาเพื่อเชิญท่านมาร่วมอนุโมทนา บูชาพระพุทธเจ้า บูชาพระรัตนตรัย สมาทานศีลห้า และบทสวดที่ต้องการ มีข้อแนะนำว่าควรเลือกสวดบทที่สร้างสิริมงคลให้กับตนเอง และบทสวดพระคาถาหรือคาถาที่ส่งเสริมให้เกิดเมตตามหานิยมมีหลายบท ตามความเคารพในครูบาอาจารย์ในอดีตถึงปัจจุบัน การสวดมนต์นั้นก็มีพลานุภาพมากด้วยจิตที่บริสุทธิ์ ประณีตในอักขระถูกต้อง และรู้ความหมายของบทพระคาถานั้น ครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งท่านได้กล่าวว่า แม้เพียงระลึกในใจมีอานุภาพแผ่ไปได้หมื่นจักรวาล พูดออกเสียงพอฟังได้ มีอานุภาพแผ่ไปได้แสนจักรวาล สวดมนต์เช้าเย็นธรรมดามีอานุภาพแผ่ไปได้แสนโกฏิจักรวาล สวดเต็มเสียงสุดกู่ มีอานุภาพแผ่ไปได้ทั่วอนันตจักรวาล การเจริญสมาธิภาวนานั้นทำให้จิตใจสงบแจ่มใส และมีกำลังใจ เข้าใจในสติ รู้เท่าทันสิ่งที่เข้ามาในชีวิต และเป็นที่พิสูจน์มาแล้วว่า การทำสมาธิแล้วอุทิศไปให้เจ้ากรรมนายเวรนั้น จะช่วยคลายวิบากกรรมไม่ดีได้ 5 หลังจากทำบุญกุศลใดๆ ก็ตาม ให้ตั้งสัจจะอธิษฐาน และแผ่เมตตาทุกครั้ง การอธิษฐานนั้นไม่ใช่การไปบนหรือติดสินบน แต่เป็นการทำจิตใจให้พุ่งไปสู่เป้าหมายในสิ่งที่เราต้องการ คำว่าอธิษฐานในทางพุทธศาสนานั้น ได้เน้นไปในเรื่องการบำเพ็ญคุณธรรม คือความดีที่เป็นบุญกุศลเท่านั้น จัดเป็นบารมีที่เกิดขึ้นโดยวิธีการฝึกฝนตนเอง ให้เป็นผู้ที่มีความตั้งใจจริง มีความเด็ดเดี่ยวแน่วแน่ ที่มุ่งหน้าค้นคว้าหาแก่นแท้ที่สุดของความเป็นจริง การแผ่เมตตานั้นเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ เป็นการแผ่กระแสความรัก ความเมตตาปรารถนาดีแก่สัตว์โลกทั้งปวง ได้แก่ตัวเองและผู้อื่น อำนาจจากจิตที่มีความปรารถนาดีให้สัตว์ต่างๆ พ้นจากทุกข์และมีความสุข และผลจากการแผ่เมตตานั้นทำให้ทุกสรรพวิญญาณมีความสุข และช่วยให้วิบากกรรมไม่ดีบางอย่างคลายตัวลง เพราะเจ้ากรรมนายเวรเขาพอใจในบุญที่เราได้แผ่ไปให้ ปัจจัยสำคัญที่จะทำให้มีโชคในการงานและค้าขายรุ่งเรืองนั้นนะคะ อันนี้ก็จะแนะนำไว้นะ สำหรับใครที่อยากรู้เพิ่มเติมนะคะ ก็จะมี หนึ่งนะคะ ต้องเป็นคนที่มีสัจจะ เวลารับปากใครแล้วก็ต้องทำตามที่พูด หากมีอะไรขัดที่ไม่สามารถที่จะทำได้ก็ต้องบอกเขาล่วงหน้า อย่าเป็นคนที่ไปสร้างความหวังให้ใครแล้วไม่ทำตาม เพราะจะไปสร้างกรรมที่ไปเป็นอุปสรรคขวางทางความสำเร็จของตัวเองได้ สอง ควรจะถือศีลห้า ถือศีลแปดในวันพระถ้าทำได้ หมั่นสวดมนต์และทำสมาธิอยู่สม่ำเสมอทุกวัน เพื่อสร้างฤทธิ์ทางใจ ให้ใจตนเองนั้นแกร่งพอที่จะสู้กับอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิตทั้งเล็กและใหญ่ และเพื่อสร้างสิริมงคลให้กับตนเองด้วย สาม ต้องรู้จักอุทิศบุญกุศลที่ทำไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้กระแสบุญนั้นคลายความขัดแย้ง ความอาฆาตที่เจ้ากรรมนายเวรมีกับเราให้น้อยลง เปิดทางให้กรรมดีที่ทำส่งผลหนุนงานให้เข้าตาผู้อื่น สี่ ต้องละเว้นอบายมุขทุกประเภทอย่างเด็ดขาด เพราะหากทำกรรมดีมาก แต่ยังคงหมกมุ่นกับอบายมุขทั้งหลาย ผลกรรมที่มาจากอบายมุขนั้นจะไปลดทอนความดีที่ทำมาจนส่งผลน้อยหรืออาจจะไม่ส่งผลเลย ห้า หาโอกาสทำมหาสังฆทานใหญ่ตามที่ตัวเองมีกำลัง การทำมหาสังฆทานนั้นเป็นเคล็ดการสร้างบุญตามที่ครูบาอาจารย์ค้นพบ ซึ่งประมวลมาจากการสร้างบุญใหญ่ คือเมื่อทำสังฆทานตามปกติแล้ว ควรถวายพระพุทธรูปประจำวันเกิดของตน เครื่องบวชครบชุด หนังสือธรรมะแด่พระสงฆ์ที่มีเนื้อหาบุญสูง ถวาย ทำไปเหมือนทอดผ้าป่า คือหากิ่งไม้มาปักที่ชุดสังฆทาน เอาไตรจีวรต่างๆ พาดบนไม้ให้พระสงฆ์ท่านชักผ้าออก เป็นการแสดงการรับผ้าป่าที่เราทำ และการที่จะรู้ว่าพระสงฆ์รูปนี้ รูปใดมีเนื้อนาบุญสูง ดูจากวัตรปฏิบัติของท่านเป็นสำคัญ ไม่ใช่ตามยศตามตำแหน่งของท่าน ถ้าไม่รู้จริงๆ ให้ตั้งอธิษฐานถวายส่งตรงกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หากไม่มีกำลังทรัพย์พอ ก็ไปร่วมทำบุญกับผู้อื่นตามกำลังที่มี หรือเมื่อเห็นคนอื่นทำก็ร่วมอนุโมทนาบุญด้วย ข้อสำคัญ มหาสังฆทานนั้นต้องมาจากเงินที่บริสุทธิ์ ใจที่บริสุทธิ์ ทั้งก่อนให้ กำลังให้ และหลังให้ หก เว้นจากการบริโภคเนื้อสัตว์ในวันเกิดหรือวันพระ แล้วแต่สะดวก การงดเว้นเนื้อสัตว์นั้นเป็นการช่วยไม่ให้มีการฆ่ามากขึ้น และจะทำให้มีสุขภาพที่ดี กำลังใจที่ดีขึ้น เจ็ด หมั่นสงเคราะห์ผู้อื่น ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความเต็มใจ ไม่มีเจตนาอื่นแอบแฝง หวังเพียงให้เขามีความสุข หลุดพ้นเท่านั้น เห็นคนอื่นเดือดร้อนก็อย่านิ่งดูดาย ช่วยเหลือเท่าที่จะทำได้ แปด สงเคราะห์สัตว์ ปล่อยสัตว์ เช่น ปลา นก กบ เต่าที่กำลังทุกข์ยาก เท่าที่เรามีกำลังทรัพย์ และก่อนที่จะปล่อยนั้นก็ต้องนำไปถวายพระสงฆ์ให้ร่วมอนุโมทนาบุญ และแผ่เมตตาให้ อานิสงส์บุญนั้นจะมากขึ้น หลังจากนั้นให้ทำการผาติกรรม คือ ขอซื้อคืนจากท่านด้วยจำนวนเงินเท่ากันหรือมากกว่า ห้ามน้อยกว่านั้นเป็นอันขาด เพราะจะเป็นการติดหนี้สงฆ์เข้าไปอีก และเมื่อนำไปปล่อยแล้วดูว่าแหล่งน้ำนั้นเหมาะกับการปล่อยสัตว์อันนั้นๆหรือไม่ อย่าไปปล่อยในที่สัตว์อยู่ได้ลำบาก เพราะจะเป็นบาปมากกว่าได้บุญ 9 หมั่นบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และขอพรจากท่าน ห้ามไปบนเป็นอันขาด เพราะจะทำให้ท่านเสื่อม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรบูชาก็คือพระศิวลี พระอุปคุต พระสังกัจจายน์ หรือที่เด่นในเรื่องการงานและการค้าขาย 10 ร่วมเป็นเจ้าภาพในการทำกฐินต่อกัน 3 ปีขึ้นไป บุญที่ทำนั้นจะช่วยพยุงไม่ให้ตกต่ำอีกต่อไป เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ที่ปูเป้ได้นำมาฝากเพื่อนๆ ในคลิปนี้ หากชอบก็กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ไปให้คนที่รู้จักหรือว่าอยากแนะนำเขาด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ปูเป้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ